สวัสดีครับพบกับผมนะครับ PeterGBS นะครับทฤษฎีบ้านๆนะครับตอนนี้ผมจะมาพาทุกคนไปรู้จักคอร์ด ในสเกล C major ซึ่ง ผมจะยกตัวอย่างก็คือวิธีการหาคอร์ดในคีย์นะครับโดยเราจะต้องมีพื้นฐานคือเราจะต้องเข้าใจในเรื่องของบันไดเสียง C major หรือที่เราเรียกว่าสเกล C major นั่นแหละบางคนอาจเรียกสเกลโดเรมีก็ได้ง่ายๆบ้านๆนะครับเอาละสูตรมันก็จะมีคล้ายๆกับสูตรคณิตศาสตร์นิดนึงแต่มันไม่ยากเกินความเข้าใจ ถามว่าสเกล C major ทำไมเราถึงต้อง นิยมเอา C major มาใช้ในการเรียนรู้ในการจำเพราะว่า จะเห็นว่ามันไม่มีเครื่องหมาย sharp เครื่องหมายแฟลตนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวโน้ตในดนตรีสากลที่เขานิยมใช้กันหรือเขาใช้กันเนี่ยก็จะมีอยู่7ตัว 7 ตัวหมายถึงว่าตัวเลขตัวอักษรนะครับตัวอักษรก็คือ C D E F G A B สมมุติว่าผม พาทุกคนดูตรงนี้นะครับก็คือเราก็จะได้ C D E F G A B แล้วก็วนกลับมาเรื่อยๆ ถ้าเรานับไปเรื่อยๆมันก็จะเป็น C D E F G อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะมาหาคอร์ดเราก็ต้องหาจากตัว root นะครับในแต่ละตัวที่มันอยู่ในบันไดเสียงของ C เช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายๆเดี๋ยวผมจะพาไปดู ในลิ่มเปียโนนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าภาพชัดเจนมากขึ้นครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจนะครับกันเพิ่ม เติมจากที่เมื่อสักครู่ผมอธิบายเนาะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยจาก C ตัวนี้ถึง C ตัวนี้ ก็คือถ้าผม mark ไว้ เนี่ยเพื่อนๆนับมามันจะมี C แล้วก็ D E F G A B นะครับจะสังเกตว่าตัวอักษรมันมีอยู่แค่นี้นะครับส่วนข้างบนมันคือสัญลักษณ์ที่แทนว่ามันสูงขึ้นหรือมันต่ำลงจากอักษรตัวนั้นๆเท่าไหร่ นะครับก็คือถ้าสูงขึ้นจาก C ก็คือกลายเป็น C sharp ก็คือ1 semitone หรือ1ครึ่งเสียงนั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะหาคอร์ดง่ายๆสมมุติว่า คีย์ C major เนี่ยผมจะไม่ดูลิ่มที่เป็นสีดำเลยผมจะดูสีขาวตลอดนะครับวิธีการง่ายๆคอร์ดแรกมันก็เริ่มจาก root ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเรียก C ตัวนี้ว่าเป็น root ของคอร์ด C ถ้าในกีตาร์ก็คือตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันบนคอกีตาร์ตอนนี้เรามาทำความเข้าใจก่อนวิธีการหาสูตรง่ายๆครับให้เราจับข้ามตัวไป สมมติว่าผมได้ตัวที่1ผมก็ข้ามตัว D มาผมก็ได้ตัวที่2แล้วผมก็ข้ามตัว F มาผมได้ตัว D ตัว G อันนี้คือคอร์ด C เห็นไหมครับอันนี้เป็นคอร์ด C ง่ายๆเลยทีนี้อ้าวถ้าเกิดคอร์ดที่2ผมจะทำยังไงผมก็ง่ายๆครับเริ่มจากตัว D ผมก็ข้ามมา ผมก็จะได้คอร์ด D minor มานะครับ เห็นไหมครับ ครับผมทีนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับชนิดคอร์ด2ชนิดที่เราใช้กันในการเล่นดนตรีที่เราเจอประจำเนาะ มันก็คือ คอร์ดที่เป็นชนิด major และ minor นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมไล่จาก C ถึง C มันก็จะมีคอร์ดที่ขึ้นต้นด้วยตัว C แต่เป็น C major หรือ C minor คอร์ดที่ขึ้นต้นด้วยตัว D เป็น D major หรือ D minor ไปเรื่อยๆครับ E major หรือ minor ไม่รู้ ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปวิธีการดูง่ายๆครับ ต่อมาก็เป็นคอร์ดขึ้นต้นด้วย F ขึ้นต้นด้วย G ขึ้นต้นด้วย A ขึ้นต้นด้วย B ทีนี้ทฤษฎีบ้านๆอธิบายกันอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเรานับจากตัวของมันไป4ตัว อย่างเช่น คอร์ดนะครับ ผมกดตัวที่1แล้วผมกดตัวที่ ข้ามมาอย่างนี้ คอร์ดแรกนะครับ ข้ามช่องเลยโดมีซอน ถ้าผมนับตัว จากตัว C ก็คือนับตัวนี้เป็นตัวที่1ตัวนี้ตัวที่2ตัวนี้ตัวที่3ตัวนี้ตัวที่4เห็นไหมครับห่างกันไป4เซมิโทน1 2 3 4ตรงนี้เราจะได้คอร์ดที่เป็นชนิด major ทันที เห็นไหมครับ ง่ายๆเลย major ทีนี้ถ้าเราจะนับไปตัวที่5ผมต้องนับไปอีก1 2 3ถ้าผมนับไปอีก3ผมจะได้ตัวที่5ของมัน เพราะฉะนั้นผมก็จะได้คอร์ดที่1มาก็คือคอร์ด C major ประกอบไปด้วยโน้ต3ตัว ซึ่งโน้ต3ตัวภาษาดนตรีเขาก็จะเรียกว่าเป็นคอร์ด triad นะครับคอร์ด triad แล้วแต่ใครจะเรียก คือคอร์ดที่มี3เสียง ตัว1ตัว3ตัว5ทีนี้ชนิดคอร์ดที่2ผมเคลียร์ไปก่อน สูตรของ C minor นะครับ ถ้าเกิดว่าผมนับ1ตัวนี้2 3เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมนับ ตัวที่3ห่างจากตัวที่1ไป3เซมิโทน ตัวนั้นจะกลายเป็นคอร์ด minor ทันทีนะครับ แล้วทีนี้ ข้างหลังผมก็นับไปอีก1 2 3 4เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคอร์ด minor ก็คือตัวที่3ลดลงครึ่งเสียงนั่นเอง แต่เวลาเราไปนับคอร์ด D เดี๋ยวจะงง ถ้าเกิดเรานับอย่างเงี้ยไม่งงนะครับ เรานับเซมิโทนเนี่ยเราจะไม่งง แต่ถ้าเรานับ1 3 5เนี่ยเราจะเริ่มงงละนะครับ เพราะว่าเรามองภาพไม่ออก ยกตัวอย่างอันนี้ ง่ายๆ ถ้าผมบอกว่า C E G อันนี้เป็นคอร์ด C จับข้ามช่องเลย สังเกตดีๆนะ 1 เว้น ไป 3 เว้น 4 ไป 5 เห็นไหมครับ 1 เว้น 2 ไม่จับ มาจับ 3 เว้น 4 ไม่จับ มาจับ 5 ผมก็จะได้ 1 3 5 แล้วทีนี้เป็นคอร์ดชนิด major โอเค อันนี้ make sense เข้าใจง่ายๆ แต่ถ้าเรามาเจอ D เว้น E มาจับ F เว้น G มาจับ A ทุกคนจะบอกว่าอันนี้คือคอร์ด D แต่ D อะไรล่ะ D major หรือ D minor ทีนี้เราก็มาวิเคราะห์ว่าเรานับ 3 หรือนับ 4 ทบทวนนะ ถ้าเรานับ 4 คือ major ตัวที่ 3 นะครับ ถ้านับห่างจากตัวที่ 1 ไป 4 semitone เป็น major แต่ถ้าห่างจากตัวที่ 1 ตัว root ของมันในที่นี้คือตัว D ไป3 semitone อันนั้นนะคือ minor ทีนี้เรามานับครับ อันนี้ D ใช่ไหม1 2 3 เราได้ F เพราะฉะนั้นคอร์ดนี้เป็นชนิด minor นะง่ายไหม ทีนี้อ้าว E ผมก็นับปุ๊บ ผมไม่จับ F เพราะว่า ข้ามมาจับ G ผมจับไม่จับ A ผมข้ามมาจับ B ผมก็จะได้คอร์ดที่ 3 ของสเกล C พอนับ quality ครับ 1 2 3 อันนี้เป็นชนิดอะไร ห่างจากตัว root มา3 semitone คือ minor เห็นไหมครับ ผมก็จะได้คอร์ด 3 เป็นคอร์ด E minor ทีนี้ผมนับ F ข้าม G มาจับ A ข้าม B มาจับ C ถามว่าคอร์ดนี้คือคอร์ดอะไร ขึ้นต้นด้วย F เพื่อนๆก็นับ 1 2 3 4 เห็นไหมตัวที่ 3 ห่างจากตัว root 4 semitone ก็เป็นชนิด major นะครับเราจะนับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าข้างหน้านับ 4 แล้วข้างหลังเราจะนับ 3 1 2 3เพราะว่าตัวที่ root ตัว root กับตัวที่ 5 เนี่ยจะห่างกัน7 semitone 1 2 3 4 5 6 7ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เขาจะเรียกว่าเป็นตัว perfect fifth หรือ perfect 5 คู่ 5 สมบูรณ์อะไรก็ว่าไปตามทฤษฎี แต่ผมจะจำง่ายๆก็คือว่าถ้าผมนับอันดับแรกเป็น 4 ผมจะนับอันดับ 2 เป็น 3 คือรวมกันได้ 7 ก็จะเป็น major ถ้าผมนับอันดับแรกนะนับ 1 2 3 ข้างหลังผมก็นับไป 1 2 3 4 ก็จะกลายเป็นชนิด minor เรามาซ้อมกันอีกสักคอร์ดหนึ่ง ผมมาที่เมื่อกี้ได้ที่ F ใช่ไหมครับ ต่อมาลองเป็นที่ G นะเราข้ามตัวไปเราข้าม A ไป จับข้าม C ไปจับ D ทีนี้เราก็นับ 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นคอร์ดนี้คือ G major ใช่ไหมครับ 1 2 3 ก็ได้คู่ 5 เนี่ย 1 2 3 ก็ได้คู่ 5 ไปเรื่อยๆ ถ้าผมนับ A C E คอร์ดนี้เป็น A major หรือ A minor ก็ลองนับดู 1 2 3 เพราะฉะนั้นนี่คือ A minor แต่จะมีชนิดหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายคือตัวที่ 7 เราจับ B D F ทีนี้เพื่อนๆลองนับดู 1 2 3 มันเหมือนจะเป็น minor เว้ย1 2 3 แต่ตัวที่ 5 ของมันคือ 1 2 3 เอ๊ะทำไมไม่นับ 4 มันก็คือสเกล 5 ที่บีบเข้ามาครึ่งเสียง ตัวนี้เขาเรียกว่าโครงสร้างแบบ diminished นะครับเดี๋ยวผมจะขยายเรื่อง diminished อีกทีนึง แต่คอร์ดนี้เราไม่ค่อยได้เจอนะครับ คอร์ดนี้จะดูประหลาดหน่อย ก็คือมันจะมีโครงสร้างนับ 3 หน้า 3 หลัง 3 นั่นแหละ มันก็คือ dim นะครับ B dim นั่นเอง ทีนี้ถ้าผมได้สูตรนี้ผมก็สามารถที่จะไปรู้คอร์ดอะไรก็ได้ ถ้าเกิดว่าผมอยากสร้างคอร์ดที่มีชื่อว่า F sharp major ง่ายๆผมก็กดที่ F sharp ก่อน ผมนับ 1 ตัวที่ 2 ผมนับมา 1 2 3 4 semitone ทีนี้ 4 แล้วก็ต่อไป 3 ใช่ไหมครับ เราจะได้ตัวที่ 5 1 2 3เห็นไหม F sharp major นะครับ ถ้าผมอยากได้ F sharp minor ถ้าผมอยาก F sharp minor ผมก็นับ 1 2 1 2 3 ผมเปลี่ยนตัวนี้มาเป็นตัวนี้ หรือบางคนจะจำบอกว่าตัวที่ 3 ติดแฟตแต่ถ้าเราเกิดตัวที่ 3 ติดแฟตถ้าเราไม่แม่นเนี่ย เราอาจจะพลาดได้ แต่ถ้าเรานับ semitone เราไม่มีทางพลาดอยู่แล้ว 1 2 3 เราก็ได้ตัวนี้ ต่อมาเราก็นับ 4 เพื่อให้มันครบ 7 ใช่ไหมครับ 1 2 3 4 เราก็จะได้ F sharp minor ทีนี้เรามาดูว่าบนกีตาร์เป็นยังไง โอเคครับ กลับมาที่คอกีตาร์ ทีนี้โครงสร้างเมื่อสักครู่นี้ ทบทวนนับ 4 จาก root นับ 4 ต่อไปนับ 3ผมก็เรียกว่าง่ายๆว่าถ้า 4 3 4 3 ผมบอกว่าเป็น major ทันที แต่ถ้า 3 4เป็น minor ทันที ทีนี้เรามาดูสมมุติว่าผมอยากได้คอร์ด C ผมก็ mark เลย เอา root ขึ้นก่อน ทีนี้ผมนับ 4 1 2 3 4 ตัวอะไรไม่รู้แหละ เป็นตัวนี้นับ 1 2 3 4 ห่างมา4 semitone ในที่นี้คือตัว E หลังจากนั้นเท่าไหร่ครับ ถึงจะเป็น7 semitone เพื่อจะได้ตัว 5 มันก็คือนับไปอีก 3 นั่นเอง 1 2 3เห็นไหมครับ ผมก็จะได้โน้ตมา 3 ตัว ซึ่งเป็น triad การกระจายคอร์ด บางคนเรียก arpeggio ก็คือการกระจายคอร์ด C ออกมา มันจะมีเห็น 3 ตัวเลย ก็คือ C E G ทีนี้เพื่อนๆ ไปสร้างคอร์ดอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆอยากได้ก็ตั้งตัวมันขึ้นมา สมมุติว่าเราอยากรู้ว่าคอร์ด D มีโน้ตอะไรบ้างเราก็จิ้มไปเลย D นับมา 1 2 3 4 นับมาอีก 3 1 2 3 อันเนี้ยคือคอร์ด D major ทีนี้ D major เพื่อนๆจับยังไงผมจะลองเอาตัวนี้มา เห็นไหมครับ D major เพื่อนๆจับอย่างนี้เห็นไหมถ้าเราไปดูแค่ 3 โน้ตที่ผมกดเนี่ย D major เนี่ย ที่ผมยกตัวอย่างเพราะว่ามันจะเห็นภาพใช่ไหมครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามีตัว A ตัว A ตัว D ตัว G flat หรือ F sharp เห็นไหมครับมันก็คือ สูตรบนสายเนี่ยที่เราไล่มา เห็นนะทีนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากได้ minor ผมอยากได้ minor ผมก็ 1 นับมา 1 2 3 3 นับต่อไปเป็น 4 นะครับ 1 2 3 4 เนี่ย เพราะฉะนั้นวิธีการนับก็มีอย่างนี้ครับเห็นไหมครับนับไม่ 4 ไป 3 ก็ 3 ไป 4สมมติว่าเพื่อให้เห็นภาพนะผมจะเอาคอร์ด A เนี่ยมานับให้ดู A major ตรงไหนนับมา 1 2 3 4 นับไปอีก 3 1 2 3 เห็นไหมครับจะสังเกตว่าคอร์ด triad เนี่ย คอร์ด triad major และ minor มีตัวหนึ่งที่เหมือนกันก็คือตัว 5 เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมคอร์ด power chord มันถึงเข้ากันได้กับทั้ง major และ minor เพราะว่า มันไม่มีตัว 3 ซึ่งตัว 3 นี่เองคือเอกลักษณ์ตัวที่บ่งบอกว่า เป็น major หรือเป็น minor นะครับถ้าเราตัดตัว 3 ออก power chord เลยเข้าได้ทั้ง major และ minor สมมติผมเล่น C power chord ผมก็เล่นแค่ตัวที่ 1 กับตัวที่ 5 นะครับอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมคอร์ด power chord หรือคอร์ด 5 เนี่ย C C5 C5 เนี่ยถึงสามารถเข้ากันได้กับทั้ง major และ minor เวลาเราเล่นเพลงร็อกเราก็เลยชอบใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ต้องไปแคร์ว่ามันจะเป็น major หรือ minor เราก็จับตัว 1 กับตัว 5 เพราะว่ามันไม่มีตรงนี้ ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกเอกลักษณ์ว่ามันเป็น major หรือ minor เราก็จับ 1 กับ 5 เพราะว่าคอร์ด major ก็มีตัว 5 คอร์ด minor ก็มีตัว 5 อันนี้คือทฤษฎีเวลาเรามาแจกแจงออกมาปุ๊บมันจะง่ายถ้าเราเห็นภาพนะครับ เอาละทีนี้เมื่อเรารู้ดังนั้นแล้วนะครับลองมาอีกสักตัวหนึ่งเราจะมาฝึกนะครับ ถ้าเกิดว่าผมอยากได้ตัว คอร์ดอะไรดีคอร์ด G คอร์ด G ถ้าผมอยากได้ G minor ผมจะกดตัวไหนผมก็นับมา 1 2 3ผมได้ B flat ต่อมาผมก็ต้องนับ 4 ใช่ไหมครับเพื่อให้มันไปตกตัว 5 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นคอร์ด G ก็มีประกอบไปด้วย G G minor นะเมื่อกี้ G minor G minor ประกอบไปด้วย G B flat แล้วก็ D แต่ถ้าผมอยากได้คอร์ด G major ผมก็ ย้ายตัวนี้มานี่ ก็คือนับ 1 2 3 4 แล้วก็นับ 1 2 3 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเราจะใช้ได้ทุกตัวเลยนะ ถ้าเป็น triad นะครับ ยกเว้น dim เนาะยกเว้น dim เพราะว่า dim โครงสร้างมันคือ 3 3 ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของ major อีกสักหน่อยหนึ่งกับ minor อีกสักหน่อยหนึ่งคอร์ดที่เราคุ้นเคยกัน ทีนี้ผมจะลบภาพนี้ออก พอเราไม่ได้มาเรียงตามนี้ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆลองดู สมมติว่าผม กด คอร์ด A เพื่อนๆกดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะมีวิธีการดูยังไงว่าอันนี้เป็นคอร์ด A major หรือ A minor นะครับ ง่ายๆครับ ถ้าเพื่อนๆจะนับก็คือนับจากตัว root มัน สมมติว่ากรณีนี้คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันจับอย่างนี้ แต่เราไม่แน่ใจว่า A major หรือ A minor เพื่อนๆก็นับมา 1 2 3 4 เหมือนเดิม เห็นไหมครับ 1 2 2 3 4 เนี่ย อันนี้เรารู้ว่านี่คือตัว A แล้วนับ 1 2 3 4 มันก็คือตัวที่อยู่ข้างล่างมัน พอเรารู้ตัวที่อยู่ข้างล่างมัน ถ้าเราจะหาตัวที่ 3 ถ้าเราอยากได้เป็น A minor เราก็เอาตัวที่ 3 ลดลง เห็นไหมครับ เราก็จะได้การจับแบบนี้ A minor ก็คือตัวที่ 3 ลดลงครึ่งเสียง อันนี้ก็คือเป็นที่มาของเวลาเขาท่องสูตร ตัว 1 ตัว 3 ตัว 5 เป็น major ตัว 1 ตัว 3 ติดแฟตหรือบางคนเรียกแฟต3ตัว 5 เป็น minor แต่ถ้าเราไม่แม่น ในทฤษฎีเนี่ย เราไม่แม่นในตัวโน้ตเนี่ย เราก็จะสับสนได้ง่ายๆ แค่คอร์ด 1 C คอร์ด 2 ทุกคนจะคิดว่ามันเป็น D ไม่ใช่นะครับ คอร์ด 2 มันจะเป็น D minor เพราะว่าโครงสร้างตัว 1 ตัว 1 กับตัว 3 มันห่างกัน ตัว 3 มันติดแฟตหรือผมเรียกว่า3 semitone แต่ถ้าเราไล่โน้ตแบบนี้เราไม่มีทางหลงแน่นอน สมมติว่าผมอยากได้คอร์ด F ผมก็นับ 1 2 3 4 major 1 2 3 เพราะฉะนั้นคอร์ด F ประกอบไปด้วยตัวโน้ตอะไรเราก็ตอบได้เลยว่า F A F A C ตัว 1 ตัว 3 ตัว 5 ถ้าผมอยากได้ F minor ผมก็เอาตัว 1 ตัว 3 ลดลงครึ่งเสียง เป็นตัวนี้ เราก็ได้ตัว 5 อันนี้เห็นไหมดูสับสนวุ่นวายไปหมดเลย สรุปแล้ว ง่ายๆ ถ้านับตัว root เมื่อไหร่ นับ 1 2 3 4 ช่องบนคอกีตาร์ ถ้าตัวนั้นตัวโน้ตต่อมาเล่นห่างกัน 4 ช่อง 4 semitone 4 semitone ไม่ใช่ 4 ช่องสิ4 semitone นะ 1 2 3 4 ตัวเนี้ยถ้าห่างกัน4 semitone เนี่ยก็คือบางคนก็คิดนับเป็น3ช่องเนาะ มันก็คือ major แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัว root แล้วนับต่อมาเป็น1 2 3 3 semitone ตัวนั้นเป็นเอกลักษณ์ของ minor นะครับ ทีนี้เราจะนับต่อไปทำไม นับต่อไปยังไงเพื่อหาตัว5แล้วก็นับไปอีก1 2 3เราจะได้คู่5ทีนี้เรานับ1 2 3 4ไหมครับอันนี้คือที่มาของ3 4หรือ4 5ขมวดแค่นี้นะครับสำหรับตอนนี้ก็หวังว่าคงจะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพ สเกล major นะครับแล้วมาแยกเป็นคอร์ด major และคอร์ด minor เพราะว่าในสเกล major อย่าง C major เนี่ย คอร์ดที่เป็น คีย์คอร์ดที่เป็นเสียงคอร์ดในคีย์นั้นอ่ะ มันจะมีทั้งคอร์ด major และคอร์ด minor แต่ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าให้จำอย่างตอนที่แล้วผมให้จำว่าคอร์ด1 major คอร์ด2 minor คอร์ด3 minor คอร์ด4 major 5 major 6 dim นะครับ ครับผมและนี่ก็คือที่มาของ คอร์ดในคีย์ ว่าคอร์ด1เป็น major คอร์ด2คอร์ด3เป็น minor คอร์ด4เป็น major คอร์ด5เป็น major คอร์ด6 minor คอร์ด7เป็น diminished มันมีที่มาที่ไปยังไงหลายคนจะบอกว่าโอเคเราท่องได้แต่วันนี้ผมพาทุกคนมาดูว่ามันเกิดมาจากอะไร นะครับแล้วก็ให้ทุกคนลองไปฝึกดูนะจับบนคอกีตาร์ตัวเอง อาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับหลายคน หลายคนรู้แล้วนะครับก็เอาไปฝึกฝนผมเชื่อว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีหนึ่งที่ผมใช้มาโดยตลอดเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าถ้าเรารู้โครงสร้างมันเวลาเรามองทุกอย่างเป็นจุดโครงสร้างแบบนี้เราจะทำให้เราสามารถหาคอร์ดได้ง่ายๆต่อให้เราไม่เคยจับคอร์ดนั้นมาก่อนแล้วก็คำหาได้ว่าโน้ตตัวที่1อยู่ไหนตัวที่3อยู่ไหนตัวที่5อยู่ไหน นะครับก็เป็นไกด์ในการเล่นได้ดีมากนะครับอีกอย่างหนึ่งพัฒนาความเข้าใจในการเล่นด้วยนะครับ ก็ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็คลิปสอนสไตล์บ้านๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดให้กำลังใจคอมเมนต์ให้กำลังใจขอบคุณก็ยังดีนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทฤษฎีบ้านๆตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ผมต้องลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกกับการเล่นกีตาร์ทุกวันครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ